กราบสวัสดีครับผมบ่าวแดก Channel มาแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวแดกได้ใส่พี่น้อง ไส้เนี่ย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 มีใส่เด้อพี่น้องเด้อ ไส้ใหญ่เด้อมื้อนี้เอาไส้ใหญ่มาเลยเด้อพี่น้องเด้อไส้ใหญ่ใส่บักเฟียงมันแหละพี่น้องไส้มะเฟือง นี่แหละใส่สุดใส่หยังมันแหละครับกับ อ่า ไข่หลัง มาพี่น้องมาขออนุญาตเฮ็ดเลยมื้อนี้เฮ็ดสู่เบิ่งเลยครับเฮ็ดสู่กิน นี่คือใส่ ไส้ใหญ่ๆไส้ใหญ่ของ วัวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่เด้อพี่น้องเด้อเออเปลี่ยนมีดบ่ลองเบิ่งเอาเอาแม่บ้านเพิ่นให้มีดไม้สองดวงครับลองเบิ่ง ขออนุญาตหั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อหั่น แป๊บหนึง ไส้ใหญ่ๆ ไส้ใหญ่งัวพี่น้องเอ้ย พ่อพี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นว่าพี่น้อง ใส่ ไส้ใหญ่นี่ครับ มาบัดนี้สิก้อยพี่น้องบัดนี้เอามา มาพี่น้องบัดนี้ พริกคนเข้าไปสีเผ็ดๆจังหน่อยพี่น้องก้อยมันจังแซ่บ เผ็ดๆเค็มๆ มันกับข้าว เกลือ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม ผงนัวโอ้หน่อยเถอะเนาะผงนัว สองช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆพี่น้อง เลือด เขียวยงๆพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวว่าบ่พอดอกพี่น้องขอเติมจักหน่อยก่อน มันขม มันแซ่บพี่น้อง <laughs> เกี่ยงตับ ก้อยใส่ไหมคือแซ่บพี่น้อง ผัก อืม อืม ก้อยไหม ก้อยใส่พี่น้องก้อยใส่ ไงร่วม มาซีมหมดนี่พี่น้องขออนุญาตซีมก่อน ซีมไข่หลังนี่แหล้วเนาะ ซีมกับไข่หลังกับใส่นี่แหละพี่น้องโอ้ยตักยากแท้ พอเลย อุ้ย เอ๊ะ กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ กราบสวัสดีเป็นทางการรอบที่สองหลังจากที่เอาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งแล้วขั้นตอนการเฮ็ดก้อยไส้ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะกะมาพบมาพ้อกันคือเอาล่ะครับกับบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้เมนูก้อยไส้พี่น้องก้อยไส้บักเฟืองที่บ่าวแดกมักแต่ก็ชอบกิน ก้อยเนาะพี่น้องเนาะก้อยเอามาพี่น้องเนาะจะบอกไรใจห้างหิวข้าวแล้วครับพี่น้องมันมันเพลหรอบ่พี่น้องเพี้ยนเท่ากับหาโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะภาษาอีสานมาเนาะเอาขออนุญาตบาดคำเติมน้ำยาก่อนพี่น้องเด้อ เพี้ยนนะพี่น้องเบาเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ พ่อเป็นกระใสพี่น้องพ่อเป็นกระใสเด้อขออนุญาตบาดคำพี่น้อง ขออนุญาตเจียข้าว โอ้ยคือเขาพี่น้องสารคาม หน้าบ่ต้องได้พี่น้องเด้ออย่าเก็บทองนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาบัดนี้มา หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ไปไถ หน้ามากครับ ไปไถหน้าลบตัวเฟี้ยงไว้มามาเพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้วบ้านกินข้าวมาพี่น้องมา ก้อยใส่ ก้อยใส่เห็นเห็นก้อยใส่ก้อยไข่หลัง อืมมาหยิบหยาบพี่น้อง อืมอืมเอาหยิบหยาบพี่น้อง สั้นเลยหิวข้าว อืม ก้อยใส่ได้พี่น้องเด้อใส่บักเฟี้ยง อืม มีไข่หลังน้ำพี่น้อง มีไข่หลังน้ำ อืม อื้อหือ เน้นคำว่าก้อยไส้บักเฟียงในเบื้องเด้อ ไปลองเบิ่งไส้บักเฟียงอยู่หม่องใดของวัวครับ ไปศึกษาเบิ่งมันมีคลิปหนึ่งอยู่จะโดนเลยพี่น้องบ่าวแดกเลยเคยถ่ายไว้อยู่ ไปเบิ่งก้อยไส้บักเฟียงจะคลิปแรกๆเลย อืม บ่าวแดกก็ยังกินข้าวดำอยู่ในเพื่อนเด้อขอกำ เพื่อสุขภาพ ก้อยใส่ไหมพี่น้อง หลายคนมันก็ถามว่ายำขาดบ่พี่น้องเด้อ บ่ขาด หลุดเลย หอมยักษ์พี่น้องอันนี้ หอมบัวยักษ์บ่ อืม มีกันแท่หน้าน้ำ มีไข่หลัง มีใส่ ใส่ไง พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวว่ามันเสียบเนื้อก้อยใส่ไง อืม โอ้ยพี่น้องคักขนาด บ่บอกบ่จ๋าเลยพี่น้องมือแซ่บ อืม เจ็บครับพี่น้อง หิวข้าวมากเนี่ยแซ่บครับพี่น้องหิวข้าว อืม ใส่เด้ใส่ใหญ่พี่น้อง ว่ายำขาดบ่บ่ขาดดอกพี่น้องเด้อใส่บ่ขาดดอก อืม อืมพอดีพี่น้อง อืมกระเทียมกับเผ็ดแบบนี้ ลงตู่พี่น้อง ก้อยใส่มื้อนี่ ลงตู่ลงตู่ อืม เกี่ยงตับด้วยพี่น้องมื้อนี้เด้อ อันนี้มีแต่เครื่องมันดอกดิ อืมเอา ใส่เอาเอาข้ามพื้นพี่น้องเบิดแล้ว อืม เกี่ยง สุดยอดมื้อนี้ก้อยใส่พี่น้องเอ้าแซ่บพี่น้องโอ้ หน้าที่กระโดดนะพี่น้องเริ่มขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งเบิ่งอัน จนจบคลิปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิพอซ้ำนี้นะพี่น้องขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ